เขมรผมขออนุญาตชวนเลี้ยวไปทางเวียดนาม แล้วช่วงหลังเวลาคนไทยจะเปรียบเทียบเดี๋ยวนี้เปรียบเทียบตัวเองกับเวียดนามไปหมดว่าระวังให้ดีเถอะเวียดนามจะแซงหน้าไทย ตกลงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าฮะ
ก็จริงนะ
ฮะ
เพราะว่าคนเวียดนามเป็นคนที่มีสมาธิ เป็นคนที่ตั้งใจ เป็นคนที่มุ่งมั่น แล้วที่สำคัญที่สุดเขาคนอดทน
อืม
เห็นได้จากอย่างนี้ว่าผมไปพูดในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยของเวียดนามเนี่ย ผมไปพูดแล้วผมมีความรู้สึกว่าอยากจะพูด
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่านักเรียนเวียดนามเนี่ย เอายกตัวอย่าง ผมไปพูดที่ไส้ง่อนโฮจิมินห์นี่แหละ เขาเชิญนักเรียนจากทั้งหมดประมาณสัก 21 มหาวิทยาลัยมา มีทั้งหมดประมาณ1,000 กว่าคนนะ อยู่ในห้องโถงใหญ่เลย
อืม
ผมพูดไปชั่วโมงครึ่ง
ฮะ
ผมไม่เห็นมีนักเรียนคนไหนเขาคุยกัน
เงียบ
เขาหลับ เขาไม่ตั้งใจเลยสักคนหนึ่ง
คือฟังตลอด
แล้วเหลืออีกประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ยเขาถามกันหูดับตับไหม้เลย
ฮะ อืม
ในขณะเดียวกันผมก็ไปที่มหาวิทยาลัยอื่น
ครับ
หรืออีกครั้งหนึ่งผมก็ทำเช่นเดียวกันอย่างเงี้ย มันมีสวนหนึ่งเหมือนสวนลุมนะอยู่ในโฮจิมินห์
ฮะ
วันนั้นยิ่งหนักเข้าไปอีก วันนั้นมีนักเรียนมาประมาณสักเกือบ1,000 คน แล้วก็ปรากฏว่ามันมีเสียงตามสายนะรบกวนสมาธิมาก
อืม
แล้วเราก็นั่งพูดกันอยู่บนบริเวณที่เขาจัดขึ้นมาเป็นสวนสาธารณะ เชื่อไหมครับ ทุกคนตั้งใจฟังหมดเลย มันเป็นสิ่งที่วิเศษมากของคำว่าความตั้งใจหรือสมาธิของคนเวียดนาม
อืม
คนเวียดนามมีความตั้งใจสูงเหลือเกิน
ฮะ
ไอ้การที่ตั้งใจสูงก็ย่อมทำให้การเรียนรู้ดีขึ้น
ฮะ
ไอ้เด็กนักเรียนที่เรียนไม่เก่งเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่ตั้งใจ
อืม
ไม่ใช่เขาเรียนไม่เก่ง
ฮะ
อันนี้ก็คือทำให้คนเวียดนามเก่ง เพราะเขาตั้งใจ ผมไปพูดอยู่ในเวียดนามอยู่ประมาณสัก 6-7 ครั้ง ไม่เคยมีครั้งใดเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผิดหวัง
ฮะ
แต่ผมไปพูดในมหาวิทยาลัยในโรงเรียนในเมืองไทยนั้น ผมผิดหวังมาเยอะ
ผิดหวังกับอะไรฮะ
กับความตั้งใจของนักเรียน ไอ้เราคุยเราพูด
อืม
ไอ้พวกนี้นั่งคุยกัน
อืม
หรือไม่ก็โทรศัพท์กัน
ฮะ
หรือไม่ก็หลับ
อืม
นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
เห็นชัดเจนมากไหมฮะ
โอ้ ผมเลยถึงบอกว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าผมคงไม่อยากจะไปพูดอีกแล้ว ในมหาวิทยาลัยใดๆในเมืองไทยนะ
อืม
ผมไปพูดครั้งสุดท้ายที่บัญชีของจุฬา
ครับ
บัญชีจุฬาก็ยังดีนะ แต่ก็ยังมีพฤติกรรมแบบนั้น
ฮะ
ไอ้อันนั้นเนี่ยคือความต่างของคนเวียดนามกับคนไทย
อืม
ว่าทำไมคนเวียดนามถึงเก่งกว่าคนไทย
ฮะ
เพราะเขาตั้งใจ ไม่ใช่เพราะว่าสายพันธุ์คนเวียดนามเก่งกว่าคนไทยไม่ใช่
อืม
แต่ด้วยเป็นเพราะว่าเวียดนามเขาถูกฝึก ถูกอบรม แล้วคนเวียดนามนี่ตั้งใจฟัง ผมคุยกับคนเวียดนามเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าเขามีสมาธิกับผมเยอะมาก
ฮะ
นั่นก็เป็นเหตุที่ผมทำไมไปลงทุนในเวียดนาม
อืมทีนี้คุณวิกรมบอกว่าไปนั่งพูดชั่วโมงไม่มีคุยกันไม่มีโทรศัพท์ลุกออกจากห้องไม่มีเสร็จแล้วมีถามคำถามต่อคนเวียดนามถามคำถามอะไรคุณวิกรมฮะ
โอ้ make sense มากนะ เด็กเวียดนามเนี่ยถามคำถามที่ผมนึกไม่ออก
ฮะ
เยอะมาก เป็นคำถามที่หลาย ๆ อย่างผมก็จำไม่ได้แล้วตอนนี้นะแต่รู้สึกพอใจในคำถามนั้น แทบจะทุกคำถามเอาว่า
อืม
90% ผมมีความพอใจในคำถาม ของเด็กเวียดนามที่ถามผม
ฮะ
แล้วผมก็มีความสุขที่จะตอบให้เขา เพราะว่าผมตอบไปเนี่ยเด็กเวียดนามก็ตั้งใจฟังกันหมด แล้วก็ยกมือหลังจากที่ผม เอาเป็นว่าพอผมพูดเสร็จปั๊บ คนที่จะ
อืม
ถามคำถามยกมือกันสลอนเลย
ฮะ
นั่นก็คือสิ่งที่ผมเห็นว่านั่นคือสิ่งที่ผม happy ที่สุดที่ผมจะไปพูดในเวียดนาม
มามหาวิทยาลัยไทยโรงเรียนไทยเวลาพูดเสร็จครูถามว่าตกลงใครมีอะไรจะถามวิทยากรไหมคุณวิกรมเห็นอะไรฮะมองไป
น้อย ก็เงียบๆไอ้นั่นคือปัญหา
มือมียกกันขึ้นมาบ้างไหมฮะ
น้อยมาก
นะฮะ
นั่นคือปัญหา
นี่คือแตกต่างชัดเจน
อ๋อ ผลของการเรียน
ฮะ
เราจะเห็นได้เลยว่านักเรียนเรียนเก่งเนี่ยเพราะว่าเขาตั้งใจเรียนไหม
อืม
ไม่มีอัจฉริยะคนไหนนะที่รู้มาจากในท้องอ่ะ
ฮะ
โดยที่ไม่ต้องเรียน
ฮะ
ไอ้นั่นน่ะไม่มีอ่ะ ทุกคนจะต้องเรียนทุกคนจะต้องตั้งใจฟัง สิ่งเหล่านี้มันอ่อนแอมากในสังคมการศึกษาของคนไทย
อืม ฮะ ทีนี้ถ้าเด็กนักเรียนเป็นอย่างนี้นักธุรกิจเวียดนามเป็นยังไงฮะ
นักธุรกิจเวียดนามนี่ถือว่าเข้มเก่งอึด
ฮะ
แล้วก็มี drive มีความมุ่งมั่นสูงสูงมากๆวันนี้ ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ฮะ
ผมไม่เชื่อว่าอเมริกาไปทิ้งระเบิดในเวียดนามเนี่ยเอาลูกระเบิดมาเรียงเนี่ย
อืม
เป็นเส้นรอบวงเนี่ยยาวเท่ากับ3เส้นรอบวงของโลก
อืม
คนเวียดนามต้องแพ้ไปแล้ว
ฮะ
แต่ความมุ่งมั่นไง ของนักธุรกิจเวียดนามเนี่ยมันอึดมันอดทนเพราะพวกนี้เขาอยู่ในป่า
อืม
พวกนี้เขารบมาตลอด
ฮะ
แล้วพวกนี้เนี่ยเผชิญกับความลำบากมาเช่นเดียวกันพอเรามาทำธุรกิจปั๊บเขาบอกว่าธุรกิจนี่ไม่ยาก
อืม
ธุรกิจนี่มันไม่ได้หนักหนาสาหัสสากรรจ์เหมือนอยู่ในสงครามเห็นไหม
ฮะ อืม
มันมีข้อเปรียบเทียบ
ฮะ
ฉะนั้นผมทำงานอยู่ในเวียดนามมาเกือบ20 ปีบริษัทที่ลงทุนนะ ผมรู้เลยว่าคนเวียดนามเก่ง
ฮะ
คนเวียดนามใฝ่รู้
อืม
คนเวียดนามใฝ่อ่าน เวลาประชุมเนี่ย มินิท รายงานการประชุมทุกอย่าง คนเวียดนามอ่านแทบจะทุกตัว
อืม
ซึ่งมาต่างกับในบอร์ดของในคนไทย
บ้านเราบอร์ดทำงานกันไงฮะ
ก็แบบอย่างที่ว่าคือไม่ค่อยได้อ่าน
ฮะ อืม
เห็นไหมจะมาประชุมเนี่ยยังไม่ค่อยได้อ่าน
ฮะ อืม
ไอ้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ ไอ้ธุรกิจธุรกรรมเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยเราไปดูคนเวียดนามในต่างประเทศสิ
ครับ
ดูที่ว่าคนเวียดนามกับคนไทยกับคนจีนเนี่ย
อืม
คนหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย
ฮะ
อยู่ในทุกประเทศ
อืม
ถามว่าใครรวยกว่ากันนะ
อืม สามประเทศสามประเทศนี่
แล้วถ้ารวม
ranking มา
เอาก็เอาง่ายๆบอกว่าเราบอกว่าคนจีนเก่ง
ฮะ
คนเวียดนามเป็นยังไงคนไทยเป็นยังไง
ฮะ
ในทุกประเทศของทั้งโลกนี้ที่มีคนเวียดนามไปอยู่เอาหนึ่งต่อหนึ่งก่อน
ครับ อืม
ว่าเขากับคนไทยเราเนี่ยใครรวยกว่ากัน
ฮะ
ถ้าสมมติไปในปีเดียวกันนะ
กับ
อย่าว่าคนไทยไปนานกว่าเนี่ยเอาไปเท่าๆกันหรือไปเรียนหนังสือก็ได้
อืม ฮะ
ไปดูในมหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยในโลกนี้ถ้ามีเด็กเวียดนามกับเด็กไทยเราไปดูสิใครได้เกรดดีกว่ากัน
อืม ตกลงเสร็จเข้าไปแล้วใช่ไหมฮะ
เสร็จสิ
ฮะ
ก็เพราะว่าเราพื้นฐานเราเป็นอย่างที่ผมว่าไง
อืม ฮะ
ไอ้อันนั้นคือประเด็น
อืม
เห็นไหมครับว่าความตั้งใจนั้น เป็นชัยชนะ ของความรู้ ถ้าคนเราไม่ตั้งใจความรู้มันจะมีได้ยังไง
ฮะ ทีนี้พอเวียดนามเป็นแบบนี้คุณวิกรมเข้าไปจีนนักเรียนจีนเป็นยังไงฮะ
ผมไปพูดให้ในประเทศจีนสักสองสามแห่งนะ
ครับ
ผมว่าสมาธิเด็กนักเรียนจีนสู้เด็กนักเรียนเวียดนามไม่ได้
อืม
ไม่เต็มเปี่ยมเท่าเด็กเวียดนาม คนจีนฉลาด
ฮะ
คนจีนเรียนรู้เร็ว จำนวนคนจีนเยอะความได้เปรียบของคนจีนอยู่ตรงนี้แต่ถ้ามาว่าเดี่ยวต่อเดี่ยวเนี่ย ผมไม่คิดว่าคนจีน
โอ้ที่เวียดนามกำลังจะแซงจีนเลยฮะ
ไม่ถ้าเดี่ยวต่อเดี่ยว
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
ผมคิดว่าคนเวียดนามนั้นแจ๋วกว่าคนจีน
ฮะ
แต่ถ้าทั้งประเทศนี่มันสู้ไม่ได้หรอก
อ่าขนาด
เพราะว่าขนาดหรืออะไรต่ออะไรและอย่างเนื่องจากจำนวนคนจีนมันเยอะกว่าเขาก็เฟ้นคนเก่งคนที่แข่งมาจากจำนวนที่เยอะเป็นครีมเนี่ย
ครับ อืม
มันย่อมเหนือกว่า
ฮะ
ในพูดในเชิงอย่างนั้นแต่ถ้ามาพูดในภาพรวมหนึ่งต่อหนึ่งเดี่ยวต่อเดี่ยวเนี่ย ผมคิดว่าความตั้งใจของเด็กนักเรียนในเวียดนาม มีสูงกว่าจีน
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะสูงที่สุด
อืม
นั่นก็ให้ความรู้สึกของผมว่าเวลาที่ผมอยู่ในโรงเรียนที่ดีๆของจีนก็แล้วแต่เนี่ย รู้สึกว่าจะน้อยน้อยกว่าหน่อย
ถ้านักเรียนจีนเป็นแบบนี้นักธุรกิจจีนเป็นยังไงฮะ
นักธุรกิจจีนนี่ถือว่าเป็นประเทศที่ต่างกัน
ฮะ
คนจีนเนี่ยโหยหิวเรื่องความรวย
อืม
คนจีนมีความชอบเรื่องเงินทอง คนจีนเกิดขึ้นมา เช้าเกิดขึ้นมาปั๊บก็จะคิด
ฮะ
เรื่องผลประโยชน์เรื่องทำธุรกิจ
อืม
คนจีนทำอะไรไม่เป็น นอกจากทำธุรกิจ
ฮะ
นั่นก็คือโครงสร้างของจีนของพันธุกรรมของจีนที่มีมา 5,000 ปี
อืม
ประเทศจีนเนี่ย ถ้ามาว่ากันแล้วมันก็ค้าค้าขายขายเพราะประเทศจีนมันใหญ่มาก
ฮะ
คนจีนด้วยกันเองนั่นแหละมันก็ค้าขายกัน ฉะนั้นไอการสร้างไหวพริบ การ ทำให้เกิดความสามารถในการแข่งขันของคนจีนมันถูกฝึกด้วยตัวของประเทศจีนที่มันมีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง 5,000 ปี มาอย่างนั้นมาหลายชั่วคน อันที่สองนี่จีนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานั้นพื้นฐานดี
ฮะ
เราต้องยอมรับนะครับว่าเสถียรภาพของจีนนั้นเกิดมาจากระบบคอมมิวนิสต์
ครับ
เหมาเจ๋อตุงนั้นปิดประตูตีแมว
อืม
รวมประเทศให้เป็นปึกแผ่น เมื่อประเทศมีเสถียรภาพเติ้งเสี่ยวผิงเปิดประตู นะครับให้นักลงทุนต่างประเทศมาลงทุนมากที่สุดในโลก แค่สองเรื่องนี้
ฮะ
บวกด้วยเรื่องที่สามก็คือว่าคนจีนขยัน
อืม
ขยันรวย
ฮะ
ใฝ่รวย แล้วก็ชอบรวย ประเทศจีนก็ประสบความสำเร็จ วันนี้ผมไปทุกหัวระแหง